นะครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับรายการ TBCH The Bridge Channel กับผม นายอาคุง Fresh Bus เหมือนเดิมนะครับ part นี้นะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ เป็น
ครับ
พนักงานในกลุ่มนะครับ ก็คือ
กูเป็น building
อะไรเรา นะวันนี้นะครับแนะนำตัวก่อนครับ แนะนำ
ผมชื่อภูคาฟิงก้านะฮะในแห่ง The Best Channel นะผมเป็น คนที่
นุบ
เออ ก็แค่ไม่กล้าพูดกันเอง
นะครับก็ชื่อของเขาก็คือ PC9 หรือเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า Blue Cupping 9 นะครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Prop Hunt MC Prop Hunt ในเซิร์ฟเวอร์ Bad and Blue นะครับ ก็ PD 2นะครับ EP 2นะครับ พัด
ครับ
ทวิ Prop Hunt 2นะครับ ก็นะครับเราจะมาเล่นกันนะครับ ขณะนี้นะครับเราเล่นอยู่ในกันเซิร์ฟแค่ไม่กี่คนนะครับ
ไม่กี่คนอะไร ตั้ง 12 คน
12 คน 12 คนนะคุณภูครับใบให้หน่อยครับ
อะไรนะครับ
ใบให้หน่อยครับ
ไปปิดได้อะ
อีกแล้ว มันมีสองสามอย่างครับก็คือประตู trapdoor หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ต้องเลือกดูให้ดีครับแม่ โย่
ความจริงไม่ได้เป็น trapdoor หรอก
อ้าว แย่ชนะแล้ว
<laughs> ความจริงกูเป็นวูเว้ย
อ่ะเริ่มใหม่ครับแม่
เอาใหม่เนาะหรือว่าไปเล่นคิสตันเควกกันดี
เฮ้ยเล่น Prop Hunt ก่อน part นี้จะเล่นกัน2 รอบนะครับ
งั้น
เฮ้ยทำไมผมเห็นคาลิเบอร์เป็นวู
ขี้เอาเห็นคนอื่น
เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ก่อนนะครับแม่
ครับ Starting in 47 46 เดี๋ยวผมขออัดคลิปไปด้วยนะอาม
แล้วแต่ดิครับ
นะ
ไปเข้าคิสตันเควสเฉย อีกกี่วิครับ
อีก31วิครับ
โอเคงั้นทันอยู่ครับแม่อ้าวทำไมผมเห็นคุณยังเป็นวูเลย
ใช่เหอะ
ชิปแล้วอ้าว เป็นของดี
กูได้เป็น seeker เย้
yes yes yes
ไปหน่อย
บายนะครับ เป็นสิ่งที่มีใบไม้อยู่ข้างบนครับ
ใบไม้อุ้ย
เฮ้ยใครตบ อะไรวะผมเห็นคุณเป็นงู
ตาย
ผมจะตบ obsidian
จัดการ obsidian
เลือดเขาเยอะ
ก็แน่แหละเป็น obsidian
ของเขาดีจริงๆ
แล้วก็ตายใช่ไหมเนี่ย
FC Poison
เหลืออันสุดท้ายเหลือคนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับเท่าที่ผมดูมาครับคนสุดท้ายเป็นอะไรวะ ลืมนะครับ
ต้องหาจุดแตกต่าง
มันต้องมี
เขาว่าจะจำได้อะเอ้ยมีคนตีกูอ๋อไม่ใช่
โอ้ เวลา
อ่ะเขาอาจจะซ่อนที่เดียวกับผม
ไม่มีครับที่เดียวกับคุณเมื่อกี้ไม่มีผมดูแล้ว
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนทุบบล็อก แถวๆเนี้ยภูเห็นแล้วปะ
เฮ้ยนี่เปล่า
มีคนทุบบล็อกแถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
นี่เปล่า ไม่ใช่
แต่เราจะตาฝาด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชาย
มันแกเป็นตุ๊ด
ต้องหาจุดแตกต่างมีอะไรโดโดมา ถ้าเกิดมีเห็นอะไรโดโดมาบอกเขาเลยนะ จะรีบไปฆ่า ดูสิ
อ๋อเว
ตีกู
ลามันตีแรงแรง เมื่อก่อนแทบไม่ตีเลยเบื่อ เบื่อนาฬิกาเนี่ย
เฮ้ยอะไรโดโด
รู้สึกว่าเขาจะมี obsidian wool แล้วก็ obsidian wool แล้วก็ไม้ก็คือเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เป็นขนแกะแดงครับแหมวิ่งไปแล้วครับแหม วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ฮีวิ่งไปแล้วฮีวิ่งไปแล้ว ฮีวิ่งไปแล้ว yes
เย้
โย่นะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เย้
คุณภูมิไม่ได้ฝากพูดไหมครับ
อย่าลืม กดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ bye bye ก่อนนะครับเตรียมชม outro ครับ